สวัสดีค่ะ MonnyMeowMom นะคะ นี่ค่ะลูกอีกคนนึง ค่ะ วันนี้อยากจะมาพูดคุยกันเรื่องการซื้อรถที่อเมริกานะคะ จะเลือกซื้อรถอย่างไรอ่ะ พูดถึงรถนะคะ มันก็มีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายราคาแตกต่างกันไปนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ว่า คุณสามารถ afford เขาเรียกว่าอะไร คุณสามารถ ซื้อได้ในราคาไหนก็แล้วแต่นะคะ พูดถึงประสบการณ์ของมอนนี่แล้วกันนะคะ เมื่อก่อนมอนนี่ก็ใช้รถ Lexus ปี 2005 ก็คือเป็นรถเก่าของพ่อแม่แฟนค่ะ คือแบบ ก็ใช้งานโอเคนะคะ ไมล์ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเก่าอะเนาะ บางทีมันก็ มีปัญหา ก็ต้องเอาไปเข้าซ่อมที่ศูนย์ คือ Lexus มันราคาค่อนข้างแพงที่นี่ มันก็เลยแบบว่า ไปเข้าศูนย์ทีมันก็แพง จ่ายจุกจิกอันนั้นนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าอ่ะ ตัดสินใจซื้อรถใหม่ละกัน อยากได้รถใหม่นะคะ ออปชั่นมันก็แบบหลากหลายด้วย ค่ะ ก็เลยทำการ หาข้อมูลต่างๆนานาสอบถามเพื่อนหาตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ ว่าแบบว่า เอ๊ะ ฉันสามารถซื้อรถแบบไหนได้นะก็ตาม ว่าที่ เราสามารถ ดูแลได้สามารถ นั่นแหละค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อรถ Toyota Corolla ตอนนี้ใช้ Toyota Corolla รุ่นปี 2021 อยู่นะคะ เป็นรถที่ ก็เล็กกระทัดรัดใช้งานได้ดีสะดวกสบายค่ะ แล้วก็มีจอ มีกล้องหน้ากล้องหลัง เปิดเพลง Connect กับ iPhone ต่างๆ นานาได้นะคะ ก็เป็นที่ค่อนข้างพอใจเลยทีเดียว อ่ะ เข้าเรื่องนะคะว่า ไปซื้อที่ไหนยังไง นะคะ คือตอนแรกมอนนี่ก็แบบว่า ไปที่ศูนย์ของ Toyota โดยตรงที่ใกล้บ้านนะคะ ก็ไปทดลองขับ แล้วก็มีเซลล์เขาก็แนะนำก็พอดีรู้จักกับเซลล์ที่แบบ ไม่ได้รู้จักค่ะ พอดี <laughs> เจอเพื่อนบ้านที่แบบขายรถอยู่อะไรเงี้ยเขาก็แนะนำให้ซื้อนั่นนี่ แต่ว่าเขาให้ราคาที่ไม่ดีค่ะ ก็แบบว่า กลับมาฉันยังไม่ซื้อละกันเงี้ย ก็เลยกลับมาลองแบบว่าเปรียบเทียบราคากับหลาย ๆ ที่ แล้วก็ลองโทรไปสอบถาม ศูนย์โตโยต้าต่างๆ นานา คือที่อเมริกามันก็จะมีศูนย์ที่โตโยต้าที่หลากหลายนะคะ แบบใกล้เคียงละแวก30 นาทีชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยค่ะ ผลสุดท้ายก็แบบว่า ได้ที่หนึ่งที่เวอร์จิเนียนะคะ คือแบบก็สอบถามว่าเธอจะให้ราคาฉันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ out of door price อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าราคาที่ออกจากศูนย์เลยให้เท่าไหร่รวม tax รวมอะไรทุกอย่างแล้ว เธอให้ฉันได้เท่าไหร่ก็แบบเปรียบเทียบกันที่นั่นคือแบบว่าเขาให้ราคาดีนะคะ ก็ จากนั้นที่ได้ราคามาเรียบร้อยแล้วก็ หลังจากเลิกงานวันนั้นนะคะเลิกงานประมาณ 4-5 โมง จำไม่ผิด แล้วก็ ขับรถไปเลยค่ะ ไปที่ศูนย์ <laughs> โตโยต้าที่เวอร์จิเนีย ไปคนเดียวนะคะ ก็แบบว่า ไปคุยกับเขา เขาก็แบบแนะนำนั่นนี่ เขาก็พาไป ขับรถไปลองรถไปดูนี่นะรถเธออะไรเงี้ย ก็แบบโอ้รถใหม่ฉันตื่นเต้น แล้วก็แบบว่าก็ไปทำรายละเอียดต่างๆ นานา เขาก็ถามว่าจะเอารถเก่าเนี่ย trade in เลยไหมเขาเรียกว่าอะไร น่าจะ เอา trade in อะไรประมาณนี้ โอ้ยจำไม่ได้นะคะ ประมาณนั้นแหละ แล้ว <laughs> ก็เลย เขาก็เอารถเก่าไปเปรียบราคาให้ว่าจะให้เท่านั้นเท่านี้นะ ก็คือแบบว่า เขาให้ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยแบบว่าเออฉันไม่เอาแล้วกัน ก็พอดีว่าเคยเอารถเก่านะคะไป เปรียบเทียบราคาจะไปขายที่ CarMax เขาก็ให้ราคาดีกว่า ก็เลยเอาใบนั้นไปด้วย แล้วก็เลยเอาใบที่ CarMax ให้มาไปโชว์ที่ศูนย์โตโยต้าที่เราซื้อรถใหม่อะนะคะ เขาก็ เลยโอเคให้ราคาที่ CarMax เหมือนกันก็คือแบบว่าเรา ก็เลยพอดีก็โอเค ก็หลังจากวันนั้นก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ คุยกับเซลล์เขียนสัญญานั่นๆต่างๆ นานา จากนั้นก็ได้รถใหม่ขับกลับบ้านมาเลยจ้ะพูดถึงเรื่องการซื้อรถนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ช่วยนะคะ คือแบบว่า เราก็ไม่ค่อยรู้อะเนาะส่วนใหญ่บางที เขาก็ถามเราว่าจะซื้อประกันอะไรเพิ่มไหมก็แบบว่ามีพี่คนไทยนะคะ ช่วย คือแบบว่าก็โทรถามพี่เขาบางทีภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรง พี่เขาก็ช่วยคุยกับทาง ไอ้นี่ให้นะคะ แล้วก็ถาม เพื่อนๆก็ช่วยเหลือกันเวลามีข้อมูลต่างๆ นานา มันก็มีข้อดีนะคะ ข้อดีหลาย ๆ อย่างที่มีเพื่อนคนไทยที่อเมริกานะคะ ช่วยเหลือกันมาโดยตลอดยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ เรื่อง credit score นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันที่อยู่ใครที่มาอยู่ที่อเมริกาแล้วกันนะคะ ในการที่เราจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้มีนะคะ ถ้าเรามีทำไว้ในหลาย ๆ ปี มันก็เป็นสิ่งที่ดีกับเรานะคะ credit score เราก็ขึ้น แล้วก็สามารถซื้ออะไรในราคาที่แบบว่าดี ดอกเบี้ยก็จะถูกลงนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Have a good day everyone.